ลูกหลานมาซอยนี่ กินแต่น้ำบ่กินข้าวซุมนี่
ถอยมาถอยมาติดลมนะบัดนี้ สวัสดีครับวันนี้กับพบกับอันบ้านนอกก็พี่น้องเนาะ หลังจากบ่ได้ถ่ายคลิปไลฟ์มือเนาะจะฝากลืมกันเลยพี่น้องเนาะ ก็จะรับส้มคลิปนี้กับฝากให้กำลังใจอันบ้านนอกกับพี่น้องเนาะอันบ้านนอกมีข่าวดีสิแจ้งพี่น้องเนาะอันบ้านนอกสิว่า มาสั่งบ้านน็อกดาวน์เนาะไปอยู่หน้าบ้านเนาะเมียบ่ให้นอนนำเนาะในเฮือนเนาะเฮาก็สิไปหามาซื้อบ้านจักหลังเนาะสร้างสร้าง บ้าน อากาศดีเด้อพี่น้องเนาะ พาพี่น้อง นี่แหละบรรยากาศดีเป็นตาอยู่เด้อพี่น้องเนาะบ้านใหม่เนาะบ้าน เป็นตาเย็นดีนะพี่น้องเนาะเนาะ อยู่โซนหน้าบิ๊กซีวารินนะพี่น้องเนาะข้างบิ๊กซีวารินเด้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นร้านงามๆเฮาสิมาส้มกันเบิ่งเนาะว่า คักได้พี่น้องเนาะ ตอนเนาะมันก็สิ กำลังสร้างสร้างไปอยากได้แบบใดก็เอามาให้เพิ่นนะพี่น้องเนาะประมาณนี้ เป็นร้านงามๆ โอ้เฮ็ดเป็นป่าเป็นลมอย่างดีเลยเนาะ ข้างๆบิ๊กซีวารินชำราบนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็น โอ้หลังเดียวกันตัวนี้ งามเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เห็ดเป็นไม้หลุม เป็นป่าหลุมขากแห้งเนาะ เป็นหลังงามๆ โอ้ย เอาสอดเด้พี่น้องเนาะ บ้าน มักขนาดได้สั่งได้กับมาสั่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ ที่ถนนใหญ่มันก็สิเสียงดังแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเนาะเพราะว่า ตรงนั้นก็เป็นบิ๊กซีวารินเนาะ เอาสิมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเอาไปรับแขกเขาว่าเด้ <laughs> บ่แม่นนะพี่น้องเนาะมื้อนี้เฮามาก็คือ มาซื้อ มาขอซื้อ ขี้เลื่อย ทีมงานเฮาอยู่ข้างในเนาะกับน้องบาสกับตาสิน มาซื้อขี้เลื่อยว่า ง่ายๆพี่น้องเนาะเฮาบ่ได้มาสร้างบ้านซื้อบ้านเนาะ <laughs> นี่ล่ะเนี่ยเฮามาซื้อเนาะบ่ได้ซื้อบ้านซื้อขี้เลื่อยไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะมีเงินจังสิซื้อ งามๆอยู่เนี่ยเนาะเพิ่นสั่งเพิ่นก็สิ เพิ่นก็สิขนไปใส่หกใส่รถหกล้อไปส่งตามบ้านนะพี่น้องเนาะ เบื้องหลังเพิ่นเฮ็ด นี่ของบาท บาท ตอนแรกว่าจะพามาเบิ่งบ้านมาแม่นมามามาหา มาหาขี้เลื่อย <laughs> บ้านเอาไปก่อน มันจะมาหาขี้เลื่อยเอาเนาะพี่น้องเนาะ มากับตัดสินมา คนขี้เลื่อยใส่เอ้ยเอาขี้เลื่อยไปใส่คอกงัวนะพี่น้องเนาะ มันจื้นมันเฉอะแฉะเนาะพี่น้องเนาะ ขี้เลื่อยที่มันเลื่อยออกจากไม้เนาะเป็นไม้เก่าที่เป็น เป็นไม้เก่าที่เป็นรับซื้อมาจากแบบบาทเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาเลื่อย เก็บงานรายละเอียดเนาะ นี่แหละพายมาเบิ่งกับพี่น้องหลายหลังแห่งเนาะอยู่ ข้างบิ๊กซีวารินนี่แหละพี่น้องเนาะบิ๊กซีวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีเนาะ แต่สิเราจะสอบนี่ เอาจะสอบ สิบกว่าบ่
อืม พาลูกๆหลานๆมาซอยเวียกขนขี้แกบไปใส่คอกงัว
มันจืดบ่ตัวสิ
มันจืน
จืดบ่
อืม
สอบสอบจักบาทนั่นเลย
ห้าบาท
สอบละห้าบาท เดี๋ยวจะสอบ
เอาเบิดนี่แล้ว
เอาเบิดบ่
จะได้ไม่ต้องไปเอาแกบ เพราะอันนี้ที่เริ่มแช้ค่อยไปเอาแกบมาใส่อีก
อ๋อ
ให้มันได้ผลประโยชน์สองอย่าง เอาไปปลูกผักดีนะเนี่ย
อ๋อ จับตรงๆ
อืม
ตรงๆบ่
อ่า
ได้พี่น้องบ้านมาเล่นขี่ขี่เรื่อย
อืม
ไม่ไม่ได้ขี่ว่าเลยขี่เรื่อยมื้อนี้ เอาสิมาซื้อบ้านแต่ว่าคือสิบ่มีเงินซื้อเพิ่นดอก มันง่ายมันง่าย อยากตายออกเลยพี่น้องเนาะ เอาทุกกอง ของเก็บใหม่เพื่อนเนาะพี่น้องเนาะข้างหลังเนาะ เลยแปรรูป ชอบมีแห้งพี่น้องเนาะ วันนี้ บ่มีแห้งหลายพี่น้องเนาะ มาสิมาซื้อบ้านบ่มีเงินซื้อนั่นล่ะคือเว้าน่ะพี่น้องเนาะ เลยได้มาซื้อขี้เลื่อยไปก่อน ก็ต้องบาทกับตาสิน เออ เอาเนาะพี่น้องเนาะฝนตกมันก็เหลียวอุบลเนาะ อุบลฝนตกช่วงไหนจังโมงมัน บ่าย บ่ายโมงเนาะ ฝนตกบางบ่ายโมงเนาะพี่น้องเนาะฝนตกเหลียวห้องกับว่า มาหาขี้เลื่อยขี้เลื่อยก็เลยเลือกเอาพี่น้องเนาะมันมันนี่หม่องเปียกน้ำเนาะ เขาได้ไล่สอบเตือไปแล้ว ก็แม่นก็แม่นเนาะ มากันสามคนนะพี่น้องเนาะ น้องบาทคือเก่า บ่มีหยังหลาย <laughs> กินน้ำไม่กินเพื่อเนาะแป๊บซี่ ยังสอบไปป่ะ
สิบแปดครับ
สิบแปดสอบไปน้อง สิบแปดสอบ สอบละห้าบาท ขี้เลื่อยเนาะแม่เนาะ มั่วว่าถือหรือแพงนะพี่น้องเนาะ มันก็น้องบาท กิจกรรมเล็กๆหน่อยๆวัดนี้พี่น้องเนาะ บาทไปครับ เอาที่หลังไปนั่งกินเหล้าในบาททั้งทางครับ เอาไปนอนรับแขกที่สิทางครับพี่น้องครับเอาไปรับแขกแบบแขกมากเลย หน้าบ้านเอามันนอกเอาไปตั้งใหม่คือสิคือเนาะ
ครับ
เป็นระเบียงเฮ็ดระเบียงนั่งเหรียญแม่มัวมากคือสิคัก แต่ ขัดต่ำสองสามแสนพี่น้องเนาะ แล้วแต่ความกว้างความใหญ่เนาะแล้วแต่รูปทรง
แม่น
ทรงหยากกับแพงถ้าโมเดิร์นก็ถ้าทรงโมเดิร์นก็ถือในจักหน่อยแต่ ทรงปัญญาก็สิแพงแน่นะพี่น้อง
ยกแกบขึ้นรถครับยกแกบขึ้นรถ ไปใส่คอกงัวมันเจือน
ลูกหลานมาซอย
ลูกหลานมาซอยเนี่ย กินแต่น้ำไม่กินข้าวทุกนี่
กินน้ำโคก
กินแต่น้ำโคกเนี่ย
เรายังยังไม่แดงวะ
เราเรากินน้ำมันแรกผมเห็นบ่นี่ขวดน้ำโคก
กินตอนนี้มันกินไม่ได้มันจะตายแดด
<laughs>
มันจะตายแดดเนาะ
กินไปเรื่อยละยางตายว่ะคุณละ บัดบาเด้อ
พ่ออยู่บนพ่ออยู่
ฮะ
พ่ออยู่แล้ว เบิดเบิด คนนั้นเบิด
คนกับเบิดคือกัน
เปียกก็ โอ้หนัก
พอมันไงเด้ปอสอบปุ๋ยเอ็นยูเรียน
เปียกเปียกก่อน
เบิดบาด โอ้ เรือพุ่นอ่ะ เรือไปนั่งก็ไปใส่อุปกรณ์
ติ๊กหน้าพอดี
เออคุณได้ถังคุณถังคุณ
คักคักคักเอาไปเทศได้หมด
เท่เลยแหละ
ขอหัวอะไรบ้าง
เออ
ตอนนี้เขาก็พากัน ขี่รถมาหอด บ้านตาซินเนาะพี่น้องเนาะ เลยบ้านอันมันนอกมาน้อยหนึ่งเนาะ ขอกงัวขอกเขาเลี้ยงไก่ง่วงนะพี่น้องเนาะ พากันไปหาย ขี้เลื่อยมาเนาะพี่น้องเนาะเอามาใส่ของงัวเราเนาะ พาพี่น้องพุ่นละบ้านนั้นมันนอกไปทั้งซอยพุ่นนะพี่น้องเนาะ พามาเบิ่งสวนเราเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามาดูเลยล่ะแต่ว่าบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ ไก่งวง ตัวหนึ่งก็โลหนึ่งร้อยห้าสิบเนาะแต่สิเพิ่นขาย ไก่งวงโอ้แซ่บเด้อผมว่า พามาเบิ่งไก่งวงเราเนาะพี่น้องเนาะโอ้คักเนาะ ตัวหนึ่งก็เป็นพันหมดเลยนี่มันหลายโลเนาะโลละร้อยห้าสิบตัวหนึ่งก็แปดเก้าโลสิบโล ไก่งวงแต่สิน ใครสนใจกันโลละร้อยห้าสิบเป็นมาแต่สิน
ตามมาตามมาทางนี้ทางนี้เลย
โลจะบาทนั้นแต่สินร้อยห้าสิบเป็นบ่ไก่งวง เอาใส่แต่สิน เอาป้อมพี่บ่ เอาบ้านพี่บ้านพี่พี่
ลมบ่นี่
ถอยมาถอยมาติดลมนะบัดนี้ เดินหน้าก่อนเดินหน้าก่อน ถอยมาถอยมาถอยแห้งเออ ยกยกหน้าไหมยกหน้าไหม ยกหน้าให้พุ่น เอาดาเขาไปนี่นะ จังบ่ได้คนไกล ส่วนตะสินเนาะไก่ง่วงก็ได้หลายพี่น้อง คักเนาะ ไก่ง่วงตัวละร้อยห้าสิบ เออ สีขาวตัวนี้สีขาวเนาะ พันธุ์ขาวตัวนี้พันธุ์ เด้อพี่น้องเนาะเบิ่งหน้าตามัน เออ ไก่งวงเราไปตอนซ่อนคือหยังนี่ โลละ กุ๊ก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  โอ้ ไก่บ้านเราก็มีเนาะ สวนเราที่ว่าผมไปปลูก ไอ้สิว่าเราจกสาไหมเนาะจะไปเฮ็ดโคกหนองนาอยู่หั่นนะพี่น้องเนาะ ว่าเราก็มีแต่ตัวงามๆ เฮ้ย เฮ้ยโซเฟอร์บาท อิหยังนะโอ้เขาเกียร์หลุด <laughs> เขาเกียร์แห้งจนเกียร์หลุด ขั้นเกียร์บ่ดีมันหลุดมื้อนั้นไอ้ครับมันก็หลุดอยู่มื้อนั้น โอ้ หัวงามตาสินตัวนี้จักหมื่นตาสินนี่ ตัวนี้
มีได้ครูลูกมันนี่แสนหา
ซื้อ ซื้อแมนมาแสนห้ามื้อนี่
คู่กันนี่
โอ้ ตัวนี้กับลูกมันแสนห้า ปาด มีแม่มันเนาะ กับตัวน้อยเพิ่นว่า ซื้อมาตอนจักเดือน
สองเดือนกว่า
โอ้เพิ่นก็โอ้ ว่างามไหมงัวใหญ่เนาะ
ท้องกันได้นี่
โอ้ งามนะคุณขี้อ่อนแท้ขี้อ่อนเจ้าของ
อืม
งัวงามตาสินพี่น้อง ต่อไปเราจะเล่นขี้วัวและก็ขี้เลื่อย เอามาย้ายใส่พี่น้องพี่น้อง
ยอมยกมานี่เดี๋ยวผมไปใหญ่มาข้างในนี่
ย้ายใส่นี่เนาะ เนาะตอนนี้เฮาก็ ย้าย ฝุ่นใส่คอกงัวตะสินเรียบร้อยแล้วเพื่อนเนาะพุ่นหมองท้ายรถเฮาจอดเนาะย้ายย้ายขี้เลื่อยใส่คอกงัวเนาะ ให้เป็นปุ๋ยมัน มันจื้นตะสินว่ะ เรียบร้อยพี่น้องเนาะก็บ่คลิปนี้บ่มีหยังหลายเนาะมาเฮ็ดเวียกซอยตาสิน
ขอบคุณลูกหลานที่มาซอยทุกคน เรียบร้อยแล้ว
ใครอยู่
คลิปหน้าค่อยวางไหม
จะหาเวียกเฮ็ดใหม่เนาะ
เออ
<laughs> มื้อนี้เฮ็ดเวียกบ่ได้เลยพี่น้องตอนตัดสินเนาะ
ฝนตกอย่างหนักเลย
ฝนตกผู้บนหนักแห้งเนาะเพิ่งเช้าเนาะว่าสิปิดคลิปตะโดนน่ะฝนเพิ่งเช้าเนาะฝนมันแห้งหลาย กับน้องบาสคือเก่าน้อง ใครอยู่อากาศดีเนาะบาสเนาะเพราะซั่น
ครับผม
เพราะซั่นตายแดด
ตาเดียด
ครับพี่น้องคลิปนี้ นี่แหละภารกิจหลักเขากับมาเฮ็ดเวียกซอยตัดสินเนาะ เพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงกันพี่น้องเนาะมีหยังก็ซอยกันไปเนาะพี่น้องเนาะฮักกันใครก็ สั่งกันเนาะว่าง่ายๆซะเนาะบ่มีหยังหลาย คลิปนี้เฮาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องเนาะคลิปหน้าจะพ้อกันใหม่สวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs>